โรงเรียนวัดไผ่ล้อม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพระนครศรีอยุธยาเขต 2 ตั้งอยู่หมู่ 4 ตำบลสะพานไทย อำเภอบางบาล จังหวัดพระนครศรีอยุธยา บนเนื้อที่ 200 ตารางวา ก่อตั้งเมื่อวันที่ 3 กรกฎาคม พุทธศักราช 2472 และรองรับนักเรียนที่จบจากศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก เทศบาลตำบลมหาพราหมณ์ และในเขตพื้นที่บริเวณใกล้เคียง ปัจจุบัน โรงเรียนวัดไผ่ล้อม จัดการเรียนการสอนในระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 รวมจำนวนทั้งสิ้น 80 คน ปรัชญาโรงเรียน เรียนดี กีฬาดัง คุณธรรมเด่น เอกลักษณ์ ภูมิทัศน์สวยงาม อัตลักษณ์ ยิ้มไหว้ทักทายแต่งกายสะอาด สีประจำโรงเรียน สีน้ำเงินขาว สีน้ำเงินหมายถึงพลังสามัคคี ความหนักแน่น สีขาวหมายถึงการให้การศึกษาที่บริสุทธิ์ของผู้ให้และผู้รับ วิสัยทัศน์ มุ่งเน้นการเรียนรู้ สู่สถานศึกษาปลอดภัย ใส่ใจสิ่งแวดล้อม น้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เคียงคู่คุณธรรม ปัจจุบันบริหารงานโดยนางสาวมนทิพา สันติตานนท์ ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดไผ่ล้อม จำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษา 12 คน นโยบายการจัดการศึกษา ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีระเบียบวินัยเป็นคนดี ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีความเป็นเลิศด้านวิชาการ ส่งเสริมให้ผู้เรียนพัฒนาตนเองตามความถนัดและความสามารถเฉพาะตัว ส่งเสริมวิชาการ ศิลปะดนตรี และความสามารถด้านกีฬา ส่งเสริมให้ครูมีการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบ Active Learning โดยมีการใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยในการจัดการเรียนการสอน เพื่อให้ผู้เรียนเข้าถึงและลงมือปฏิบัติได้อย่างมีคุณภาพและประสิทธิภาพ ส่งเสริมให้ความร่วมมือกับวัด ชุมชน ผู้ปกครอง องค์กรภาครัฐ ในการจัดการเรียนการสอน ส่งเสริมสภาพแวดล้อมในสถานศึกษาให้เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ มีความปลอดภัย จากอดีตจนถึงปัจจุบัน โรงเรียนวัดไผ่ล้อม มีความมุ่งมั่นพัฒนาตามวิสัยทัศน์ของโรงเรียน ด้วยคุณลักษณะของครูมืออาชีพ และการส่งเสริมสนับสนุน พัฒนาคุณภาพการศึกษา พัฒนาผู้เรียนให้เป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ มีทักษะชีวิต ทักษะวิชาการ ส่งผลให้โรงเรียนวัดไผ่ล้อมในวันนี้ ได้รับความเชื่อถือและความศรัทธาจากผู้ปกครอง ส่งบุตรหลานเข้ามาศึกษาเป็นจำนวนมากขึ้น การบริหารงานเป็นรูปธรรม โรงเรียนวัดไผ่ล้อมพร้อมจะพัฒนาทักษะด้านต่างๆ ของบุตรท่าน ให้มีทักษะที่ดีเยี่ยมสำหรับการศึกษาต่อในอนาคตต่อไป ผลงานและรางวัลต่างๆ ของสถานศึกษา ได้รับการคัดเลือกให้เป็นโรงเรียนต้นแบบสุขาดีมีความสุข ประจำปี 2568 ระยะที่ 2 จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน รางวัลสถานศึกษาปลอดภัย ประจำปี 2568 ระดับดีเด่น 5 ปีติดต่อกัน รางวัลสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ระดับทอง ปีการศึกษา 2568 และผ่านการพิจารณาเป็นโรงเรียนอีโคสคูลระดับต้น โดยกรมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อม รางวัลผู้บริหาร นางสาวมนทิพา สันติตานนท์ ได้รับรางวัลบุคลากรที่ส่งเสริม สนับสนุนการปฏิบัติงานด้านการคุ้มครองดูแล ความปลอดภัยนักเรียน และบุคลากรทางการศึกษาดีเด่น ประจำปีงบประมาณ 2568 จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน รางวัลครู นางสาวอัจรา ผลทับทิม ได้รับการคัดเลือกผลงานการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ในการจัดการเรียนรู้ด้วยสื่อเทคโนโลยีดิจิทัล ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน OBEC Content Center ประจำปีการศึกษา 2568 ประเภทผู้ใช้สื่อระดับดีมาก จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพระนครศรีอยุธยาเขต 2 นางสาวธิตาพร เสือบางพระ ได้รับการคัดเลือกผลงานการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ในการจัดการเรียนรู้ด้วยสื่อเทคโนโลยีดิจิทัล ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน OBEC Content Center ประจำปีการศึกษา 2568 ประเภทผู้ใช้สื่อระดับดี จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพระนครศรีอยุธยาเขต 2 นายณัฐพัฒน์ เบญจมาศ ได้รับรางวัลกิจกรรมถอดบทเรียน Best Practice ครูผู้สอน ระดับดีเยี่ยม โรงเรียนสุจริต ประจำปีงบประมาณ 2568 ระดับเขตพื้นที่ รางวัลนักเรียน เด็กหญิงสุภัสรา จ้อยเล็ก นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 และเด็กหญิงวริญญา ชุ่มหิน นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ได้รับยกย่องเชิดชูเกียรตินักเรียนที่มีจิตอาสา และมีบทบาทเชิงรุกด้านความปลอดภัยในสถานศึกษา จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน